สวัสดีครับ อยู่กับผมเติ้ลนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสกินแคร์สำหรับผู้ชายนะครับ ไอโอเป้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการโหวตจากผู้ชายในเกาหลีนะครับ ให้เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งนะครับ ผ่านทางนิตยสาร จี คิว ในเกาหลีนะครับ เพียงแค่คุณบีบลงฝ่ามือ แล้วก็ทาที่บริเวณทั่วใบหน้าเนี่ย สามารถจะปรับผิวบนใบหน้าของคุณให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ถ้าไม่พอก็บีบลงไปอีกประมาณนี้ฮะ ใช่ไหมพอเสร็จแล้วเราก็ก็ทาไป เนี่ยทาเสยขึ้นอย่างเงี้ยเพราะควรจะทาให้มันเบากว่าผมนะประมาณนี้ฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เนื้อครีมเขาเนี่ยจะซึมซับไวแป๊บเดียวก็ซึมซับแหละต่อเราจะบีบเยอะแค่ไหนมันก็จะซึมซับไวมาก แต่ถ้าคุณอยากลองใช้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Charlotte Seoul นะครับ ราคา แปดร้อยแปดสิบ บาท แล้วเขายังมีส่วนลดให้นะครับ เป็น cashback ด้วยนะครับ ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปลองหาซื้อดูมาใช้นะครับ ขอบคุณครับ